สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรอนิชายังไม่กลับบ้าน นั่งกับเพื่อนทำอะไรมาดูสิ
กับแม่มาแล้ว
อันนี้หนูวาดรูป
แม่มาแล้ว
อ่ะเอามาให้ครูดูหน่อยสิว่าหนูวาดรูปอะไรบ้าง
นี่ไอเดีย
ไหน วาดรูปใครบ้าง
อันนี้หนูตั้งชื่อว่าวิโซโค
มิโซโคอะไรอีก
อันนี้มิดบูมี่แต่อันนี้ยังไม่มีชื่อ
อันนี้ชื่ออะไร อะไรนะ อาจจะตั้งว่าอะไรอนิชาไหม
ไม่รู้อ่ะ
คะ
ผ้าพันคอนี่ไปซื้อข้างนอกได้ไหม
อ๋อ ต้องให้เหมือนกันเนาะลองดูเอาของเพื่อนไปดู
แล้วเขาสหกรณ์มันมีขายไหมครับ
มีอ่ะมีเนาะอ่ะดูสิอ่ะตั้งชื่ออะไรบ้างอ่ะ
อันนี้หนูยังไม่ตั้งชื่อ
เลย
อันนี้ในซีรีส์
บ๊ายบายการ์ตูน
เอาดูซีรีส์
อันนี้ใน
ทำไมหน้าตามันเหมือนกันหมดทุกตัวเลยอ่ะฮะ
มันไม่เหมือนกันหรอก
นะไม่เหมือนใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้วาดกี่วันเนี่ยวาดกี่วัน
อันนี้วาดวันเดียว
นะ
วาดวันเดียวหมดเลย
เอาทั้งหมดนี้วันเดียว
อ่ะ
วาดตอนนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ หรือวาดตั้งแต่เช้า
ตอนกับวัน อันนี้วาดตอนเรียนพิเศษอันนี้ก็
นะ โอ้ย
อันนี้สอนเพื่อนวาด
เอาสอนเพื่อนวาด
อะไรอ่ะ
แม่เขาวาดเก่งไหม
อันนี้ก็
วาดรูปพี่เขาวาดรูปเก่งไหม ไหน
อันนี้ก็
ญี่ปุ่นเหรอการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอ
ไม่รู้อ่ะการ์ตูนอังกฤษมั้ง
อ่ะมั้งแล้วได้มาจากไหนอันนี้ชาได้แบบมาจากไหน
ได้แบบมาจาก YouTube แล้วก็ TikTok
อ๋อ YouTube และ TikTok เนี่ยแสดงว่าดู YouTube และ TikTok บ่อยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเจอตัวเองบ้างไหม
บัว
อ้าวไม่เจอตัวเองเลยเปิดช่องครูนิภาภรณ์พรหมกรรณดูนะแล้วจะเจอตัวเอง
อ๋อ
เมื่อวานก็เต้น เดี๋ยวไปหัดเต้นมาเยอะๆเดี๋ยวครูนิภาภรณ์จะอัดคลิปเต้นนะ
ค่ะ
เมื่อวานเต้นเพลงอะไร
อุตส่าห์เต้นเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้อะไรก็ไม่รู้แต่คนดูเป็นพันเลยนะ
เหรอครู
เออจริง จะดูไหมจะดูไหมจะเปิดให้ดู
คลิป ดูค่ะ
อ่ะโอเค